ทุกคนครับหรือนี่จะเป็นยุคสมัยใหม่ของ Volkath กันแน่ Volkath ปรับใหม่มาเล่นง่ายโคตรๆเปิด ulti แล้วใช้สกิลหนึ่งได้บวกกด Challenger Skill ได้มันจะเป็น Execute Flicker วิ่งเร็ว หรือจะกดวิท่าหมาก็ทำได้ มันจะเก่งขึ้นขนาดไหนรูนไอเทมพลังแฝงจะเป็นยังไง คลิปนี้มีคำตอบเดี๋ยวพาทุกคนไปดูความโหดของ Volkath ใน patch นี้กันเลยครับก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมเจครับ แล้ววันนี้พาทุกคนมาอยู่กันกับ Volkath ใน patch ล่าสุดที่เข้ามาในไทยแล้วด้วยนะ เดี๋ยวพามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าปรับใหม่มามีอะไรบ้างแต่จริงๆผมอธิบายไปแล้วแหละแต่มันมีปรับ rework มานิดนึงก่อนที่แบบอยู่เซิร์ฟ test แล้วเข้าไทยนะครับก็บอกนี้นะครับ Volkath ที่ปรับมาหลักๆเลยคือสามารถที่จะใช้สกิลหนึ่งบนหลังม้าได้ก็คือขี่ม้าแบบนี้แล้วใช่ไหมเราก็กดสกิลหนึ่งได้เนี่ยกดสกิลหนึ่งบนหลังม้าได้ก็สามารถที่จะ stun แล้วก็ทำ damage แรงๆบนหลังม้าได้ แล้วก็สามารถที่จะกด Challenger Skill นะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Flicker Execute Weak อะไรพวกนี้ Punish กดได้หมดนะฮะอันนี้ก็คือที่ปรับมาแล้วก็ที่เสริมมานิดนึงจากการลงคลิปไปล่าสุดของผมเนี่ยผมบอกว่า Volkath เซิร์ฟไทยเนี่ยขึ้นม้าแล้วตีปกติได้ เจ็ด ครั้งใช่ไหมครับในเซิร์ฟ test ตีได้ เก้า ครั้ง แต่พอเข้าไทยมาเนี่ยตีได้ประมาณ แปด ครั้งอ่ะเดี๋ยวเรามาตีให้ดูกันนะครับว่า แปด ครั้งอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับก็คือนับนี้ครับขึ้นม้าปุ๊บตี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับนะเนี่ยลดลงมาก็ต้องถือว่า Volkath สามารถทำ damage ได้มากขึ้นนะครับตอนเซิร์ฟไทยเอ่อเมื่อวานตั้งแต่เมื่อวานลงไปอ่ะมันตีได้ เจ็ด ตอนนี้ตีได้ แปด ก็ถือว่าตีได้เร็วขึ้นเร่ง damage ได้มากขึ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกก่อนเข้าไปดูในตัวเกมนะครับก่อนไปดูรูนเทมลังแฝงนะครับคือการ combo ของ Volkath นะครับ patch นี้ผมเอา Devil Awakening มาสาเหตุที่เอา Devil มาครับเพราะว่า Devil เนี่ยมันทำงานคู่กันกับการรี cooldown สกิลหนึ่งสกิลสองครับเช่นเวลาเราใช้สกิลหนึ่งใช่ไหมเราใช้สกิลสองสกิลสองสกิลหนึ่ง cooldown เราประมาณนี้ถ้าเราเปิด ulti แล้วเรามี Devil เห็นป่าวว่า cooldown สกิลหนึ่งมันจะลดลงเร็วขึ้นนะครับทำให้เราสามารถใช้สกิลหนึ่งได้มากขึ้น แล้วหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยแล้วมันดีกว่า Curse of Death ไง Curse of Death มันได้ damage แต่อย่าลืมนะครับ late game เนี่ยไอ late game สกิลหนึ่งของ Volkath เนี่ยเอาง่ายๆเดี๋ยวผมออกไอเทมให้ดูไอเทมแบบที่ top เซิร์ฟชอบออกด้วยไม่ต้องออกแบบตามผมก็ได้นะครับอ่าแบบนี้ถ้า top เซิร์ฟชอบออกน่าจะเป็นประมาณนี้นะอาจจะมีเคียวแหละนะครับแล้วดู damage ของสกิลหนึ่งนะครับเห็นปะบวกประมาณพันกว่านะครับแบบขึ้นม้าไปแล้วไล่หวดทีนึงอ่ะผมว่ามันแรงมากๆเลยเว้ยคือแบบไม่ต้องใช้ Curse ก็ได้อะ Curse มันโดนแค่ตัวเดียวต้องตีครบสามครั้งถูกปะแต่อันเนี้ยกระโดดจับมือเข้าไปเสร็จปุ๊บหมุนปุ้มเนี่ยสองพันแล้วขึ้นม้าแป๊บเดียว cooldown ลดมาแล้วใช้สกิลใหม่ผมว่าคุ้มกว่าเยอะเลยครับอ่ะเดี๋ยวลองทำให้ดูนะใช้สกิลปุ๊บขึ้นมาปุ๊บวิ่งแป๊บหนึ่งนะครับวิ่งแป๊บหนึ่งมี cooldown ได้เร็วขึ้นแล้วก็ฟาดอีกหนึ่งทีโป๊ะเห็นปะผมว่ามันก็แบบดูได้รอบตัวแล้วมันก็ดูแบบใช้งานได้จริงมากกว่าจริงๆไม่ได้บอก Curse of Death ใช้ไม่ได้นะ Curse of Death ก็ใช้ได้แต่แผ่นเนี้ยผมว่า Devil Awakening ดูดีขึ้นเพราะว่ามันสามารถที่จะใช้สกิลหนึ่งบนหลังม้าได้แค่นั้นเองนะครับใครที่อยากใช้ Curse of Death ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับแต่ใครที่อยากลองเปลี่ยนลองใช้สกิลได้ถี่ขึ้นแบบผมก็ลองดูก็ได้นะครับประมาณนี้อันนี้ก็คือ Volkath ที่ปรับมาทั้งหมด combo ยังเหมือนเดิมนะครับก็คือสกิลสองสกิลสองสกิลหนึ่งตีเปิด ulti ขึ้นไล่หวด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 ไปแต่ข้อควรระวังนะครับข้อควรระวังหนึ่งเดียวของตอนนี้คือการปาสกิลสองไม่รู้ยังติดอยู่หรือเปล่านะ ปา skill สองเปิด ulti แล้วตีนะครับมันจะเป็นการที่เราเนี่ยพุ่งเข้าไปจับมือแทนแล้วเราจะตีไม่ออกนะครับมันจะติด bug อันนี้มันจะติด bug อยู่ ประมาณนี้ปะวะ อ๋อมันไม่ให้แล้ว มันไม่ให้แล้วโอเคงั้น bug ก็ไม่มีแล้วนะครับเมื่อก่อนมันจะมีแบบปา skill สองกดขึ้น ulti ตีปกติแล้วมันจะเป็นการแบบขี่ม้าอยู่แล้วพุ่งไปตีเนี่ยแล้วมันจะยืนนิ่งแล้วมันจะตีไม่ออกนะครับไอ้ bug นั้นโดนเอาออกแล้วก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับ Garena ทำได้ดีเนาะโอเคประมาณนี้นะในการรีวิว skill เบื้องต้นนะครับผมไม่อยากจะรีวิวให้มันนานขนาดนั้นนะก็ต่อไปครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของรูนที่พลังแฝงนะครับในส่วนพลังแฝงอย่างที่เห็นนะผมเซตมาเป็นเร่ง damage นะครับก็จะเป็น Raging Inferno เร่ง damage Deadly Claw เร่ง damage แล้วก็ Devil Awakening นะครับเพื่อใช้ skill หนึ่งเอ้ย skill สอง skill สอง skill หนึ่งเปิด ulti skill หนึ่งรี cooldown เร็วขึ้นก็จะได้ปาดรอบตัว stun ทำ damage ได้มากขึ้นนะครับแล้วก็มี ซี ซี ที่ดีขึ้นด้วยนะก็เลยเอานี้มาแล้วก็เร่ง damage เร่ง damage ครับในส่วนของไอเทมเนี่ยที่ผมเล่นเป็นเซตนี้เพราะผมอยากได้ลด cooldown เร็วๆในช่วงต้นเกมเพราะผมจะเดินกับลูกเพจนะครับถ้าใครแบบไม่มีเพื่อนเดินด้วยหรือว่าไปเล่นไปโซโล่คนเดียวอยากจะเร่ง damage ให้มันแรงๆสามารถจะเปลี่ยนเซตได้นะครับก็คือแบบเปิดมาต้นเกมขึ้นเป็น Broken Spear ก่อนเลยก็ได้ถ้าไม่ไม่เดินออกเลนนะเพราะ damage มันแรงมากครับก็เป็น Broken ก็จะเร่ง damage ได้ดีสุดเลยในช่วงต้นเกมแล้วก็ออกเป็นรองเท้านะครับแล้วก็ถ้าอยากเร่ง damage อีกก็เป็นในส่วนของ Oni Arm ก็ได้นะครับ Oni Arm เร่ง damage แล้วก็ชิ้นต่อไปถ้าเล่นแรงๆเถื่อนๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะออกเป็นประมาณนี้ก็คือเร่ง damage ล้วนเลยแบบตีปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังตายอันนี้ก็ไม่ผิดนะครับ damage burst ที่เดียวตายแต่ว่าผมมารู้สึกว่าผมตายบ่อยผมก็เลยออกของพวกแบบลด cooldown เพิ่มความถึกให้ตัวเองมี slow ศัตรูอะไรเงี้ยแบบเล่นกับเพื่อนได้มากขึ้นอ่ะก็เลยมาอยู่ในส่วนของเซตนี้ซึ่งเซตยังไม่ตายตัวนะครับเดี๋ยวก็เล่นๆปรับๆไปเรื่อยๆตามสถานการณ์เกมนะครับบางเกมอาจจะออกของแท้งก็ได้เพราะแบบโดน damage เยอะเกินไม่ทันได้ปาดเลยอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนเป็นออกทรอยออกเกาะเขียวออกเกาะสะท้อนออกล็อกชิลออกอะไรก็แล้วแต่ไปนะครับสามารถเลือกปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ในส่วนของ rune ชัดมากนะครับเป็น Onslaught Assassinate Dragon Claw เผื่อใครอยากตีเร็วเป็นสปิริตก็ได้นะครับไม่ผิดนะแล้วก็ในส่วนของพลังแฝงครับเล่นสายแรงเป็น Execute นะครับเล่นสายไล่ล่าเป็น Flicker หรือ Sprint นะครับส่วนเล่นสายอึดรับตีนเข้าไปบวกแล้วกด skill ยืนถึกลด cooldown ลด damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลด damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เป็น Weak นะครับ Weak จะทำให้เราแบบขึ้นอาชาแล้วก็เป็นราชาไล่ปาดปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังแบบเนี้ยก็สนุกดีเหมือนกันสำหรับสายนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าคุณเป็นผู้เล่นสายไหนคุณชอบ Flick คุณชอบ Execute คุณชอบ Weak หรือคุณจะชอบ Sprint วิ่งเข้าไปในวง fight มันก็แล้วแต่คุณนะครับผมไม่ขัดศรัทธาใดๆทั้งสิ้นนะครับอยากเล่นอันไหนเลือกอันนั้นแล้วคิดเห็นยังไงกับ Volkath หลังจากที่ถูกปรับมาคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับว่าเฮ้ยผมคิดว่ามันเก่งขึ้นพี่ผมคิดว่ามันกากลงพี่แต่คงไม่มีใครคิดว่ามันกากลงเพราะมันไม่ได้ nerf อะไรเลยนะครับคิดเห็นยังไงว่าเป็น rank S แล้วหรือเปล่าหรือยังอยู่แค่ rank A บวก rank A ลบคอมเมนต์กันมาได้นะครับเดี๋ยวต่อไปเข้าไปดูในตัวเกมนะครับในเกมอาจจะมีความปัญญาอ่อนเกิดขึ้นบ้างเพราะผมตัดมาจากคลิปใน live stream แต่ก็อาจจะมีการแนะนำบ้างแหละประมาณสัก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่น่าจะเกินนี้นะครับนอกนั้นก็อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ความปัญญาอ่อนนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการรับชมคลิปนะครับไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะขอบคุณครับมา รีวิวพี่หมาเกมนี้ offlane เป็น โอเคมีตีมี่ด้วย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
นี่เป็นโรมิงเรา ใครชนะวะ offlane เราน่าจะชนะขอมุดพุ่มเลยแล้วกัน ยิงเดาได้เป๋าเหย่ นี่ offlane เขาไม่ยืนแบบยืนกังก้าหน้าเซ็กซี่ แล้วก็ stun อีกหนึ่งทีเรียบร้อยครับ double stun เก๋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 อะไรเก๋เก๋วะ ไม่ได้เป็น buff ฟ้าไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่มี buff ฟ้าไม่มีไม่มี ฟ้าไม่ก่อนนะ เอาจริงถ้าไม่มีเพื่อนมาบวกก็หลบหลบก็ได้ แต่ว่ามีเพื่อนมาบวกก็ดีเลยครับเพราะต้นเกมเรา damage แรงครับ เนี่ยดูดิต้นเกม damage เราแบบ กด execute โป้งหาย execute late game มันไม่คุ้มไง พี่พี่ก็ยืนซะยั่ว เหงาจัง เดี๋ยวเจอใบข้าวหลาม มันยั่วมันยั่ว เด็กมันยั่ว บึมไปละ เฮ้ยเจ๋งแจ๋วอยู่เกมนี้เจ๋งแจ๋วเดี๋ยวรอไปเล่นกับไอ้นี่เอาตรงๆเจออาต้าไม่น่าไหวมั้งครับพี่ มัน มันเป็นตัวแบบนี้ครับมันเป็นตัว burst ตัวบางๆครับ โอ้โหไม่ให้แอคครับ มันไม่ให้แอคแล้ววะ ไม่ไหววะ ผมกะจะแบบฟาร์มกับเพื่อนอย่างผาสุก ผาดรัว เรารอแบบรอ combo มาสเออเอ๊ะผมได้กลิ่นทุกคนได้กลิ่นเหมือนผมไหมผมได้กลิ่น ไป <laughs> กูได้กลิ่น กูบอกเลยกูได้กลิ่น ผมเห็นแบบโลมิ่งมันรอผมเกิดนี่ผมได้กลิ่นเลยเนี่ย ใบเข้าหลางดึกดึก เรียบร้อยครับจะกันยังไงถามแค่นี้แหละบอกพี่ทีกันยังไง combo ดิพุ่งเข้าไปอะจับหนึ่งคนอีกคนหนึ่งลงมาแทงอะมี roam ขี่ม้าส่งเมืองสนุกกว่าเดิมสองเท่า อ้าว roam ผมหายได้กลิ่นได้กลิ่นได้กลิ่น ได้กลิ่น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 พุทธาโอ้โคตรหล่อเลยไป ไปจัดการมันซะ โอ้เท่ตัวมันใหญ่อะตัวมันใหญ่ พัวโอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้ไม่ไหวแล้ว พี่จ๋าดูเสียวคอมโบแม่งยังโหดเลยวะ กูทำอะไรของกูไป แล้วไม่มีอันติไงประเด็นอะ เฮ้ยเดี๋ยว นี่มันการช่วยเหลือของน้องอลิส อะไรนะ หัวหัว โหดโหดเทียมโหดเทียม ม้าปรับมาโกงขึ้นจริงไหมครับมัน เล่นได้ดีขึ้นนะครับ คือมันปรับให้สามารถใช้ Challenger Skill บนม้าได้แล้วก็กดสกิลหนึ่งบนหลังม้าได้ก็ถือว่าดีนะ สี่วิผมว่าได้ไปบวกข้างบนข้างล่างอาจจะไม่ได้บวกเฮ้ยหรือบวกล่างวะ ไอ้เขียนเขียนไปวิ่งไปซะวิ่งไปซะ วิ่งไปวิ่งไปทันแต่ก็ทันอยู่ จะจับผิดคนแล้วเพื่อน ส่งม้าละ วะเฮ้ยมันขัดก่อนลงม้าว่ะแย่ว่ะโดนขัด ราชาโดนขัด ถ้าโดนขัดก่อนลงม้าจะไม่เป็นอมตะนะจากที่เห็นนะ อมตะไม่ขึ้นเลยครับ ผมนี่กระโดดไปหา อาชาคู่ใจของผมเลยครับ <laughs> มาแล้ว โอ้โหมาแล้ว อ้าว รอรอพี่ก่อน รอพี่ก่อน เป็น offlane ที่ไม่ยืน offlane ครับไม่มีไฟไม่มีใครออกจากบ้าน <laughs> และอลิสโรมมิ่งคนดูดูอลิสเลนกลาง กลับกลับมารับพี่ก่อน กลับมารับพี่ก่อน พี่พี่วิ่งไม่ทันพี่ขึ้นไม่ทันไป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 กลับไปแล้วกลับไปแล้ว พี่อยู่ได้แล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหจังหวะนี้จังหวะนี้คาถากรไม้หนึ่ง เรียกผมว่าคาถากรคุง โอ้โห สุดยอดคนดู สุดยอดนี่แหละ นี่แหละราชา <laughs> นี่แหละสมชื่อราชาแต่ราชาไม่ได้ดันป้อมว่ะโทษที ฝากคนกันป้อมด้วยนะราชากันป้อมไม่เป็น ราชายืน off แต่ทิ้งป้อมโทษทีอิ่มอร่อย เป็น combo ที่ผมว่า late game น่ากลัวจัด แบบวิ่งเฮลาโลเข้าไปแล้วก็แบบเปิดอะไม่คิดอะไรเลยพี่ไม่คิดทำไมต้องคิดครับ มีม้าแต่อยากนั่งเรือ ขอโทษครับพี่ โอ้ยมันเกือบแล้ว มันเกือบจะแบบกรี๊ดโอ้โหแวนโอ้โหแวนแม่งเคซี่ แวนแม่งเคซี่ผมเกือบเก็บแล้วนะเมื่อกี้ เกือบแล้วม้าเอาตันพื้นไปจะโดนด่าไหมครับ ก็มันจับมือตันเสร็จปุ๊บขึ้นม้าไล่หวดถ้าจะกดตันต่อมันก็ได้เลยครับแต่ก็ดูไม่ค่อยคุ้มอ่ะ มันดูแบบถ้าเอาแบบนั้น execute อาจจะดูดีกว่าด้วยซ้ำมั้งครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้วิ่งไปกับแบบอาชาคู่ใจ อาชามึง <laughs> มึงไม่ไปไหนเลยเหรอมึงจะวิ่งกับกูเอาไป ไปอาชาของพี่ไป ไป วิ่งไปซะตัวใหญ่กว่าคนขับมาขับเรืออีก ไปซะ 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 เอาพาไปส่งไปเคลียร์คีปอะ ผมคิดว่าผมเป็นป่าจริงๆนะเนี่ยมันเล่นกับผมแบบเนี้ย ผมคิดว่าผมเป็น jungle ป่าบอกกูเป็นป่าจริงปะเนี่ยแม่งโรมมิ่งไม่เล่นด้วย แต่ไม่เป็นไรครับ มันไม่ได้นำพา หาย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  <laughs> ไม่ไหวหรอกพวกแกไม่ไหวกับฉันหรอก รู้จักราชาเปล่า <laughs> โคตรโหดเลย <laughs> นี่ ราชาขี่อาชาไปหามาจา แล้วดูตะจริงจาอะไรของกูเนี่ยโอ้ถอย แล้วถ้ามันบวกกันแบบนี้ก็เจ๊งดิครับพ่อ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับสุดหล่อ ถอยฮะ แกบังอาจมาดูถูกพลังแห่งราชาขี่อาจาไปหาบาจาท่าจริงจา <laughs> ไอเวนมึงไม่เข้าเลยวะเนี่ย โอ้ โอ้ยกูเหนื่อยแป๊บนึงแป๊บนึงหายใจไม่ทันโอ้ย โอ้ยช่วยด้วย โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยหายใจไม่ทัน แม่งขับออกเฉย ตีแจ๊ะ ไอเราก็มั่นใจจะเข้าไปชนขู่เฉย ขอบคุณมาก โอ้โห แรงเกินว่ะ ชื่อแวนแรงเกินว่ะไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเอาใหม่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 ผมว่าผมต้องออกเกาะสะท้อนสักอันหรือว่าออกเคียวดาบแดงจะมามีดาบวีค
มาแล้วพ่อมด Clever Pay ครั้งแรกในงาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า ในธีมโลกแห่งเวทมนต์ ที่พร้อมเสกรางวัลมากมายให้กับทุกคน มูลค่ามากกว่า หนึ่งแสน บาท และยังมีกิจกรรมสุด Exclusive ที่จะได้ใกล้ชิดแม่มดสุดสวย และสตรีมเมอร์ที่จะมาเซอร์ไพรส์และ service ให้ตลอดงาน อย่าลืมมาพบกับเราในงาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า ที่บูธ จี สอง ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้นะคะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้อง Clever Pay
อ๋อเมื่อกี้ดาบวีคไม่ได้กด ตายคาป้อม จับแล้วอ่ะเชี่ย โอ้โหลงลงไม่ทันคิดว่า damage ถึง โอเคสวยครับหมดตี้ หมดตี้ละ จี จี ครับ เหลือตีมี่กันยังไง จี จี ครับผม ถือว่าก็เป็นตัวละครที่โคตรโหดนะมีปัญหาตอนลงมาแล้วโดนขัดเห็นว่าถ้าลงมาแล้วโดนขัดจะไม่เป็นอมตะครับแต่บางครั้งก็เป็นอมตะอยู่ดีผมก็เลยไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น จี จี ประมาณนี้สำหรับตัวใบข้าวหลามนะครับ ใบข้าวหลามดำดิกดิกนะครับรอดูรูปคราบดูรูปคราบได้ ก่อนก่อนก่อนจะเขาเรียกว่าก่อนจะกดเกมต่อไปต้องดูรูปไอ้นี่ก่อน ดูรูปคนขี่ม้าก่อน ถอดหัวโอลิเวอร์ โอ๊ยปวดหัว อ้า กูขึ้นหกสิบดาวแต่กูต้องมาเจอ Volkath ใส่แว่นในเชี่ยอะไรวะเนี่ย